สวัสดีครับ กับผมนายชนินทร์ คงเมืองม.6/1 เลขที่ 6 จะมานำเสนอ คีตกวีดนตรีไทยของครูพุ่ม ปาปุยาวาท
ประวัติครูพุ่ม ปาปุยาวาท ชื่อเดิม พุ่มเล็ก เกิดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2433 ตรงกับวันอาทิตย์ เดือน 3 แรม 13 ค่ำ ปีมะเส็ง เป็นบุตรคนสุดท้องของนายปุ้ย และนางบุญ ปาปุยาวาท มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 4 คน ผลงานครูพุ่มสอนดนตรีไทยตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวังต่างๆ เช่น วังบางขุนพรหม ครูพุ่มเป็นผู้สอนที่มีฝีมือในงานตีฆ้องวงใหญ่และระนาดทุ้ม นอกจากปฏิบัติได้ดีแล้ว ครูพุ่มยังแตกฉานในงานประดิษฐ์ทำนองได้อย่างดี เมื่อครั้งทางการต้องการฟื้นฟูเพลงไทยเดิม ด้วยการบันทึกลงเป็นโน้ตสากล โดยมีคณะกรรมการเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทยและสากล ครูพุ่มก็เป็นหนึ่งที่ได้รับการรับเลือกให้เป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบเพลงไทยเดิม ครูพุ่มได้แต่งเพลงไว้หลายเพลง เช่น เพลงทยอยเถา เพลงทยอยยวนเถา และชั้นเดียว นอกจากนี้ครูพุ่มได้แสดงทางโทรทัศน์อย่างสม่ำเสมอ ครั้งหนึ่งเคยร่วมมือกับคณะพลายมงคล ฟื้นฟูศิลปะละครลำ ครูพุ่มป่วยเป็นโรคงูสวัด ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2511 รวมอายุ 77 ปี